นะผม เอาอย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้ผมได้ช่วงกะแล้วล่ะ คือออกทุกวันยกเว้นเสาร์อาทิตย์ตามปกตินะครับผม แต่ว่าผมจะถ่ายวันละ4คลิปเท่านั้นนะผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่3นะครับ ที่ผมจะมาถ่าย นะ เฮ้ย อะไรนักหนาวะ คือมาคุยคนเดียวก็เสียวนะ ไปดิ งงอะทำไมมันไม่ไป ขุดมาเจอเหล็กเลย บล็อกไฟตรงนี้ ปึ๊บ อู้มีตรงนี้ แกโลกอย่าไปขุด อุดไว้ เฮ้ย เดี๋ยว เราก็ต้องมาอุดตรงนี้ด้วย เอาหินแกรนิตอุดแม่มเลย เดี๋ยวหักทางนี้เลย ผมต้องเช็คข้างบนด้วยถ้าเกิดท็อตหมดนะครับ ผมต้องเช็คข้างบน โอ้ไม่หมดนี่หว่า โอเค ได้มาจำนวน 48 อัน กับทองอีก 7 ก้อน เหล็กอีก 4 โอเค ไม่ว่ากัน โอเค ถ้ามีกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะผม เพราะตอนนี้ผมถ่ายไปอัดไปนะผม อาจจะมีแบบลื่นมั่งกระตุกมั่งแหลกมั่งอะไรพวกนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วย ก็คงไม่ว่ากันเนาะ gravel gravel โอ้โห ขุด gravel ทีเดียวเจอ redstone เลย ปักไว้ แล้วก็ขุด แล้วเดี๋ยวมันก็จะตกมาเอง